สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวอะไรเอ่ย เราจะมารีวิวขนมในเซเว่นค่ะ เราไปเจอตัวนี้มา นี่เขาบอกว่าออกมาใหม่นะคะ มันเป็นขนมวุ้นคาราจีแนนสำเร็จรูปผสมผงบุกลิ่นองุ่นและสตรอเบอรี่นะคะ นี่เรายังไม่เคยกินนะคะ เราก็จะมาลองชิมกันดูค่ะเพื่อนๆ นี่นะ นี่แอบมีล่าเถียว ล่าเถียวยี่ห้อนี้อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ ซื้อมาอีก นี่เขาจะมีทั้งหมดกี่รส เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อุ๊ย เป็นซองเล็กๆอ่ะ น่ารักอ่ะ อุ๊ย มีหลายซองนะคะ หนึ่งซองมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถุงหนึ่งมีหกซองเล็กๆอย่างนี้นะคะ ราคารู้สึกจะประมาณ 25 บาท มันแต่กลิ่นหอมนะ หอมตั้งแต่ในถุงเลยอ่ะ หอม อันนี้จะเป็นกลิ่นอะไรเอ่ย กลิ่นองุ่น ลองมาชิมองุ่นกันจ้า นี่เขาบอกกินง่ายๆเลย ดู อุ้ยเนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้ อร่อย มีอย่างละสามซอง อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่องุ่นอร่อยอ่ะ ก็เป็นวุ้นๆ แต่หอม หอมมากเลย อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ก็จะมีสีแบบ สีแดงเบาๆ เล็กๆนิดนึงเบาๆ นะคะ อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ เขามีกลิ่นองุ่นด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อกลิ่นองุ่นมา เราซื้อแบบนี้มาลองกินดู อร่อยอ่ะ ยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อนี้อร่อย ลองชิมองุ่นอีกอันหนึ่ง องุ่น สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ ฝากติดตามช่องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ